ค่ะ ก็ขอสวัสดีนะคะ สวัสดีสำหรับคลิปนี้นะคะ คลิปนี้ก็เรากลับกลับมาเจอกับครูตุ๊กนะคะ ครู Chadaporn Somsak อีกครั้งหนึ่งนะคะ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สิบสองแล้วนะคะ ของภาคเรียนนี้นะคะ ค่ะ เรามาต่อกันในเรื่องอ่าของร้อยละหรือว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ ในในหน่วยนี้นะคะ อ่านักเรียนก็ได้ทบทวนกันมาพอสมควรแล้วนะคะสำหรับป ห้า นี้นะคะ ในเรื่องของร้อยละแล้วก็เปอร์เซ็นต์นี้ก็เป็นเรื่องใกล้จะจบแล้วนะคะ ใกล้จะจบแล้วของภาคเรียนนี้นะคะ ค่ะ คุณครูก็มี ตัวช่วยนะคะ ตัวช่วยครูสำหรับ ในเรื่องของร้อยละแล้วก็เปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้นักเรียนได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ นักเรียนก็เตรียมนะคะ เตรียมหนังสือนะคะ หนังสือเรียนคณิตศาสตร์ป ห้า ของเราไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามีแบบฝึกหัดเราก็จะได้ทำไปพร้อมๆกันนะคะ ค่ะ ก็ในโอกาสนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาไปเรียนกับคุณครู คุณครูพี่นิ่มนะคะ คุณครูพี่นิ่ม ซึ่งจะมาช่วยจากโปรแกรม Learn นะคะ Learn Anywhere นะคะ เขาให้โปรแกรมนี้มาเพื่อที่จะให้เราได้เรียนนะคะ ในระดับชั้นป ห้า นี้ ทดลองนะคะ ทดลองเรียนดู เรามาดูกันนะคะว่า คุณครูพี่นิ่มจะแนะนำของนักเรียนยังไงนะคะ กับร้อยละแล้วก็เปอร์เซ็นต์นะคะ ในระดับชั้นป ห้า นะคะ ไปกันเลยค่ะ
มาดูกันที่หัวข้อแรกกันก่อนเลยนะคะ หัวข้อแรกของร้อยละและเปอร์เซ็นต์เนี่ยสิ่งที่หนูต้องเรียนก็คือ หนูจะต้องเรียนเรื่องของการคูณการหารเศษส่วนนั่นเอง
อ่าทบทวนการคูณแล้วก็การหารนะคะ
เอ๊ะแล้วทำไมหนูต้องเรียนอีกล่ะคะในเมื่อหนูก็เคยเรียนมาแล้วใช่ไหม
การคูณการหารเศษส่วน ยังจำได้กันไหมคะ
อ่ะเดี๋ยวมันจะมีอะไรที่พิเศษกว่านั้นเดี๋ยวลองมาดูกันเนาะอ่ะส่วนหัวข้อต่อไปที่หนูต้องเรียนนะ มันคือคำว่าอะไรเอ่ย บัญญัติไตรยางศ์ไม่ค่อยคุ้นเลยค่ะ หรือบางคนก็อาจจะรู้จักแล้วใช่ไหมอ่ะคำนี้คืออะไรเดี๋ยวจะมาดูในหัวข้อกันเนาะ แล้วต่อมาในสิ่งที่หนูต้องเรียนอีกนะคะ ก็คือหนูจะต้องเรียนเศษส่วนทศนิยมที่มีความเกี่ยวข้องกับอะไรเอ่ยร้อยละนั่นเองอ่ะแล้วหัวข้อต่อมาที่หนูต้องเรียนก็คือร้อยละของจำนวนนับ
เศษส่วนกับ ทศนิยม ร้อยละ
ร้อยละของจำนวนนับมันคืออะไรกันล่ะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะและข้อต่อมานะคะ ข้อต่อมาที่ต้องเรียนนี่ข้อนี้เลย เมื่อเราเรียนมาหมดแล้วว่าร้อยละคืออะไร เปอร์เซ็นต์คืออะไร บัญญัติไตรยางศ์คืออะไร ถึงเวลาที่เราต้องประยุกต์ใช้กันแล้วแหละ เราจะนำมาใช้กันในโจทย์ปัญหาร้อยละ โอเคไหมต่อมาค่ะ ต่อมาเดี๋ยวเราจะมีเรื่องของกำไรขาดทุน การลดราคาและหัวข้อสุดท้ายที่จะเรียนนะ ก็คือการหา ร้อยละนั่นเองอ่ะอันนี้ให้เป็นดาวไว้แล้วกันเนาะอ่ะพร้อมหรือยังเด็กๆถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันที่หัวข้อแรกกันเลยนะคะอ่ะเด็กๆคะในส่วนของหัวข้อแรกที่เราจะเรียนกันวันนี้เนาะก็คืออะไรเอ่ยการคูณการหารและเศษส่วนนั่นเองอ่ะขอไฮไลท์ไว้สวยๆเลยการคูณการหารแล้วก็
การหารเศษส่วน
เศษส่วนเอ๊ะแล้วการคูณการหารและเศษส่วนเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันยังไงอ่ะเดี๋ยวหนูลองมาดูกันนะหัวข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าให้ดูในเรื่องของการคูณและการหารก่อนค่ะถ้าพิจารณาจากผลลัพธ์ของ
ทบทวนนะคะทบทวน
สามสิบห้าคูณแปดซึ่งอยู่ในวงเล็บเนาะแล้วนอกวงเล็บบอกว่าให้มาหารต่อด้วยเจ็ดโอ้โหกับอีกอันหนึ่งค่ะอีกอันหนึ่งหนูลองไฮไลท์ตามพี่นะสามสิบห้าหารเจ็ดซึ่งอยู่ในวงเล็บค่ะแล้วก็คูณด้วยแปดเอสองอันนี้เขาจะมาพิจารณาอะไรกันนะอ่ะลองเริ่มต้นดูกันเลยนะคะอ่ะอันแรกอันแรกอันแรกคืออันนี้พี่ขอให้เป็นดาวแล้วกันเดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบนะคะอ่ะมาดูกันสามสิบห้าคูณแปดหารเจ็ดในนี้เขาบอกว่าได้เท่ากับสองร้อยแปดสิบ สองร้อยแปดสิบตรงนี้มันเกิดจากอะไรถ้าดูง่ายๆถ้าหนูลองเอาสามสิบห้าคูณแปดหนูจะเห็นว่ามันจะได้เท่ากับสองร้อยแปดสิบนั่นเองและถ้าหนูนำสองร้อยแปดสิบที่อยู่ในวงเล็บตรงนี้นะมาหารต่อด้วยเจ็ดตรงนี้ค่ะคำตอบหรือผลลัพธ์ที่ได้ออกมาคือสี่สิบนั่นเองสี่สิบจะเป็นผลลัพธ์ของอันแรกที่เราหาเนาะส่วนอันต่อมาที่เขาอยากจะเปรียบเทียบนะคะพี่ให้เป็นหัวใจละกันหัวใจอันนี้เขาคิดอะไรเอ่ยอ่ะมาดูในวงเล็บเหมือนเดิมนะวงเล็บของเราบอกว่าอะไรสามสิบห้าหารเจ็ดแล้วคำตอบตรงนี้ออกมาได้ห้าออกมาได้ห้าคือถ้าหนูเอาสามสิบห้าหารเจ็ดท่องแม่เจ็ดไปลูกเจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ แปด เจ็ด ห้า สามสิบห้าดังนั้นผลลัพธ์ตรงนี้คือห้าเนาะหลังจากนั้นให้มาคูณคูณอะไรคะคูณแปดข้างนอกตัวนี้คูณแปดตัวนี้ค่ะแต่สุดท้ายแล้วผลลัพธ์เวลาที่เราเอามาคูณกันหนูจะเห็นว่ามันได้เท่ากับสี่สิบอยู่ดีดังนั้นค่ะดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่าสามสิบห้าคูณแปดอ่าเดี๋ยวพี่ขอ highlighter อ่ะสามสิบห้าคูณแปดหารเจ็ดตรงเนี้ยจะมีผลลัพธ์เท่ากับสามสิบห้าหารเจ็ดคูณแปดซึ่งผลลัพธ์สุดท้ายที่ได้ก็คืออะไรเอ่ยคือสี่สิบนั่นเองนะคะอ่ะแล้วจากการทำตรงเนี้ยมันสำคัญยังไงหรอคะมันสำคัญมากๆเลยค่ะอ่ะหนูลองดูพี่ขอดาวล้านดวงตรงนี้ไว้ก่อนเลยนะจ๊ะอ่ะมาดูดาวล้านดวงของพี่ตรงนี้เนาะเขาบอกว่าอะไรเอ่ยในการหาผลลัพธ์ที่มีการคูณและการหารอยู่ด้วยกันย้ำนะคะต้องเป็นการคูณและการหารอยู่ด้วยกันเขาบอกว่า ไม่ว่าเราจะคูณตัวตั้งก่อนแล้วจึงหารเหมือนตัวอย่างไหนเอ่ยเหมือนตัวอย่างที่เป็นดาวใช่ไหมหรือหนูจะหารตัวตั้งก่อนแล้วจึงคูณก็ได้ซึ่งมันจะเหมือนกับตัวอย่างหัวใจนั่นเองสุดท้ายค่ะสุดท้ายแล้วสุดท้ายผลลัพธ์ที่ได้ออกมามันจะมีค่าเท่ากันเสมอเนาะโอเคไหมง่ายเนาะการคูณและการหารจริงๆมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะดังนั้นให้น้องลองเก็บประเด็นตรงนี้นะคะกลับไปอ่านแล้วทบทวนดูพี่เชื่อว่ายังไงน้องก็ทำได้อยู่แล้วเนาะต่อมาค่ะมาดูกันที่ตัวอย่างที่หนึ่งก่อนเนาะหลังจากที่เราเรียนกันมาเรียบร้อยแล้วอ่ะมาดูกันหน่อยดีกว่าว่าหนูจะทำได้ไหมคะพี่อ่ะดูจากตัวอย่างกันเลยนะคะโจทย์บอกว่าจงหาผลลัพธ์ของในวงเล็บแปดคูณเจ็ดแล้วค่อยหารด้วยสองอ่ะอันนี้คือตัวที่หนึ่งเนาะส่วนตัวที่สองก็คือแปดหารสองแล้วคูณด้วยเจ็ด หนูจะสังเกตเห็นว่าโจทย์ที่เขาต้องการเนี่ยเหมือนเขาต้องการให้หนูทำอะไรลูกเหมือนต้องการให้หนูพิสูจน์ค่ะพิสูจน์ว่าสองตัวเนี่ยสุดท้ายแล้วอ่ะผลลัพธ์ที่ได้ออกมามันจะเท่ากันหรือเปล่าโอเคปะแบบแรกค่ะแบบแรกหนูมาดูอันนี้ก่อนอ่ะพี่ให้เป็นดาวอันนี้เนาะดาวอันนี้เขาบอกว่าให้นำแปดไปคูณเจ็ดก่อนค่ะนำแปดคูณเจ็ดในวงเล็บตรงเนี้ยมันจะได้เท่ากับห้าสิบหกเห็นปะแล้วหลังจากนั้นให้หนูนำมาหารด้วยสองตัวข้างนอกตัวนี้สองตัวข้างนอกตัวนี้เอามาหารเลยห้าสิบหกหารด้วยสองคำตอบที่ได้ออกมาคือยี่สิบแปดนั่นเองอ่ะขอไฮไลท์ไว้หน่อยว่าตรงนี้คือยี่สิบแปดนั่นเองยังไม่พอแค่นั้นค่ะเขาบอกว่าให้เราพิสูจน์สองตัวด้วยกันเนาะมาดูตัวที่สองกันเลยนะคะตัวที่สองพี่ให้เป็นหัวใจละกันหัวใจของพี่บอกว่าอะไรเอ่ยบอกว่าให้ทำในวงเล็บก่อนดังนั้นพี่จึงนำแปดหารสอง แปดหารสองได้เท่ากับสี่และเอาสี่ตัวเนี้ยค่ะไปคูณกับเจ็ดที่อยู่ข้างนอกอีกครั้งหนึ่งคำตอบที่ได้ออกมาได้เท่าไหร่เอ่ยโอ้ยเท่ากันพอดีเลยคือยี่สิบแปดดังนั้นเห็นไหมบอกแล้วสรุปได้เลยว่าแปดคูณเจ็ดหารสองผลลัพธ์ที่ได้ออกมาย่อมเท่ากับแปดหารสองคูณเจ็ดนั่นเองนะคะถ้าคูณกับหารอยู่ด้วยกันจะคูณตัวตั้งก่อนแล้วค่อยหารหรือจะหารตัวตั้งก่อนแล้วค่อยคูณก็ได้ผลลัพธ์เท่ากันเหมือนกันเนาะอ่ะมาดูกันในหัวข้อ หนึ่งจุดสอง ต่อเลยนะคะหัวข้อ หนึ่งจุดสอง เนี่ยเขาให้ดูเรื่องอะไรเอ่ยการหารกับเศษส่วนเอ๊ะการหารกับเศษส่วนมันมาเกี่ยวข้องกันได้ยังไงคะพี่อ่ะลองมาพิจารณาจากตัวอย่างนี้กันก่อนเนาะเขาบอกว่าอะไรเอ่ยเขาบอกว่าให้พิจารณาการหาผลลัพธ์ของหนึ่งร้อยคูณสี่แล้วหารด้วยห้า หนึ่งร้อยคูณสี่อยู่ในวงเล็บแล้วค่อยหารด้วยห้านะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่อยากจะให้พิจารณาเหลือเกิน เขาบอกว่าอะไรเอ่ย ให้นำหนึ่งร้อยคูณสี่แล้วส่วนทั้งหมดด้วยห้าตัวนี้อ่าอ่ะลองมาคิดหาคำตอบกันก่อนเนาะ มาดูตัวแรกกันก่อนเหมือนเดิมเลยตัวแรกที่พี่จะพิจารณาพี่ให้เป็นดาวไว้ก่อนนะคะ ดาวอันนี้ของพี่บอกว่าหนึ่งร้อยคูณสี่อยู่ในวงเล็บ อยู่ในวงเล็บแสดงว่าเราต้องคิดในวงเล็บก่อนถูกปะอ่ะหนึ่งร้อยคูณสี่ย่อมมีค่าเท่ากับสี่ร้อยหลังจากนั้นให้นำสี่ร้อยไปหารด้วยห้าตัวข้างนอกนี้สี่ร้อยหารด้วยห้าคำตอบที่ได้ออกมามีค่าเท่ากับแปดสิบนั่นเองโอเคตัวแรกได้มาแล้วไม่ยากแล้วค่ะมาดูอีกตัวหนึ่งกันดีกว่านะคะอีกตัวหนึ่งคืออะไรเอ่ยให้เป็นหัวใจละกันนะคะหัวใจของพี่บอกว่าหนึ่งร้อยคูณสี่ทั้งหมดส่วนด้วยห้าข้างบนเนี่ยถือว่าเป็นตัวอะไรลูกต้องเป็นตัวเศษใช่ไหมข้างล่างจะเปรียบเสมือนตัวส่วนดังนั้นเวลาหนูทำหนูจะเห็นว่าหนูควรจัดการอะไรให้เรียบร้อยก่อนหนึ่งร้อยคูณสี่เนาะเอาหนึ่งร้อยคูณสี่ก่อนเลยลูกหนึ่งร้อยคูณสี่ในที่นี้จะมีค่าเท่ากับสี่ร้อยค่ะแล้วส่วนด้วยห้าแต่เราเคยเรียนมาแล้วนี่ว่าสี่ร้อยส่วนด้วยห้าเราสามารถตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ใช่ไหมดังนั้นเราตัดทอนได้เลยค่ะเอาแม่ห้าหารเลยลูกห้า หนึ่งได้ห้านะคะแล้วก็ห้า แปดได้สี่สิบแล้วเหลือศูนย์อีกหนึ่งตัวเติมเข้าไปดังนั้นเราจะเห็นว่าถ้านำสี่ร้อยส่วนด้วยห้าคำตอบออกมาสุดท้ายก็จะได้เท่ากับแปดสิบอยู่ดีได้แปดสิบแสดงว่าทำไมลูกมันเท่ากันถ้ามันเท่ากันหนูสรุปได้ทันทีเลยนะคะว่าหนึ่งร้อยคูณสี่แล้วหารด้วยห้าตัวเนี้ยจะมีผลลัพธ์เท่ากับอะไรเอ่ยจะเท่ากับหนึ่งร้อยคูณสี่แล้วส่วนด้วยห้าที่เป็นเศษส่วนแบบนี้นะคะสุดท้ายออกมาก็ได้เท่ากับแปดสิบอยู่ดีอ่ะจากตรงนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างสำคัญมากเลยค่ะขอดาวล้านดวงไว้อีกเช่นเดียวกันนะคะหลังจากนั้นมาดูค่ะเขาบอกว่าจำนวนที่เขียนอยู่ในรูปการหารนะคะสามารถเขียนอยู่ในรูปเศษส่วนได้เช่นเดียวกันโดยที่ตัวตั้งตัวเนี้ยจะเป็นตัวเศษเนาะแล้วตัวหารจะเป็นตัวส่วนอ่ะหนูลองกลับไปดูเนาะว่าตรงเนี้ยมันมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนแต่พี่บอกได้เลยนะว่าตรงเนี้ยใช้เยอะมากอ่ะทีนี้มาดูตัวอย่างกันบ้างดีกว่า อ่ะดูตัวอย่างที่สองของเราตัวอย่างที่สองบอกว่าจงหาผลลัพธ์ของยี่สิบเจ็ดคูณหกหารด้วยสามอีกตัวหนึ่งคืออะไรเอ่ยอีกตัวหนึ่งเขาบอกว่าให้นำยี่สิบเจ็ดคูณหกทั้งหมดส่วนด้วยสามตัวนี้เห็นไหมคะ คำถามค่ะคำถามเขาถามว่าสรุปสุดท้ายแล้ว ผลลัพธ์ที่ได้จะออกมาเท่ากันหรือไม่ให้พิสูจน์อีกแล้วว่าเท่ากันหรือเปล่าไม่ยากค่ะเมื่อกี้เราเรียนกันมาแล้วเนาะมาดูอันแรกก่อนพี่ให้เป็นดาวละกันดาวอันแรกเนาะดาวอันแรกของพี่บอกว่าให้นำยี่สิบเจ็ดคูณหกก่อนแล้วไปหารด้วยสามอ่ะยี่สิบเจ็ดคูณหกได้เท่าไหร่ยี่สิบเจ็ดคูณหกได้หนึ่งร้อยหกสิบสองค่ะได้หนึ่งร้อยหกสิบสองหลังจากนั้นหารด้วยสามได้เลยพอหารด้วยสามแล้วคำตอบสุดท้ายที่ได้ออกมาได้เท่าไหร่ลูก ห้าสิบสี่ อ่ะมาดูอันต่อไปกันบ้าง อันต่อไปคือหัวใจหัวใจของเรานั่นเอง หัวใจบอกว่าให้เอา ยี่สิบเจ็ด คูณ หก ก่อน แล้วทั้งหมดส่วนด้วย สาม ซึ่งแน่นอนพี่จะจัดการข้างบนให้เรียบร้อยก่อน ข้างบนของพี่คือ ยี่สิบเจ็ด คูณ หก ยี่สิบเจ็ด คูณ หก ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบสอง นะ หนึ่งร้อยหกสิบสอง คือตัวนี้จ้ะ แล้วส่วนข้างล่างด้วย สาม แน่นอนค่ะ เราเรียนเรื่องอะไรเอ่ย การตัดทอนเศษส่วนมาแล้วเนาะ เราลองใช้ประโยชน์จากตรงนั้นดูนะคะ อ่ะ ลองตัดทอนกันหน่อยดีกว่า แม่อะไรหารได้ ท่องแม่สามไปเลย พี่ว่า สาม หารลงตัว สาม หนึ่ง สาม นะคะ สามอะไรเอ่ย สาม ห้า สิบห้า สาม สี่ สิบสอง คำตอบออกมาคือได้ ห้าสิบสี่ ค่ะ ห้าสิบสี่ เท่ากันเลย ดังนั้นเราสรุปได้ทันทีเลยนะคะว่า ไม่ว่าจะนำ ยี่สิบเจ็ด คูณ หก แล้วหารด้วย สาม หรือจะนำ ยี่สิบเจ็ด คูณ หก แล้วส่วนด้วย สาม ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็ย่อมเท่ากัน เหมือนที่พี่เคยสรุปตรงที่ดาวล้านดวงเห็นปะเนาะไม่ว่าหนูจะทำอันไหนก่อนผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็เท่ากันเสมอนะจ๊ะอ่ะตัวอย่างที่สามเขาบอกว่าจงหาผลลัพธ์ของ สี่สิบ หารด้วย สาม หลังจากนั้นให้นำไปคูณกับ เก้าสิบ สี่สิบ หารด้วย สาม เนี่ยเขาอยู่ในวงเล็บใช่ไหมแล้วก็คูณกับ เก้าสิบ เอ๊แต่ถ้าพี่ทำในวงเล็บก่อนหนูสังเกตดูดีนะคะ สี่สิบ หาร สาม หนูว่าหารลงไหมลูกลงไหมคะ ท่องแม่สามไปให้ได้ สี่สิบสิ มันไม่มีค่ะ ถ้ามันไม่มีแบบนี้แล้วหนูจะทำยังไงคะพี่ หนูจำได้ไหมตอนที่พี่สอนในหัวข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง พี่เคยบอกว่า ไม่ว่าถ้าเจอการคูณกับการหารอยู่ด้วยกันแบบนี้ หนูจะทำคูณก่อนหรือหารก่อนก็ย่อมได้ผลลัพธ์เท่ากันเสมอ ดังนั้นถ้าหนูมีทั้งหารและมีทั้งคูณอยู่ด้วยกันแบบนี้ แต่ในเมื่อในวงเล็บนี้มันหารไม่ลงตัว หนูก็เปลี่ยนสิ เปลี่ยนแค่นั้นเองหนูก็ทำได้แล้วถูกไหม เขาบอกว่าให้นำสี่สิบเนี่ย สี่สิบ ตัวเนี้ยค่ะ ไปคูณกับ เก้าสิบ ก่อน เห็นไหมเปลี่ยนและไม่ได้หารก่อนให้นำมาคูณก่อน ซึ่ง สี่สิบ คูณ เก้าสิบ เนี่ยผลลัพธ์ที่ได้ออกมามันจะเท่ากับ สามพันหกร้อย ข้างล่าง หลังจากนั้นให้หนูนำ สามพันหกร้อย ข้างล่างตัวเนี้ยไปหารด้วย สาม ตัวข้างบนตัวนี้ค่ะ ไปหารด้วย สาม ตัวข้างบนตัวนี้อ่ะทีนี้ สามพันหกร้อย หารด้วย สาม ก็หารได้แล้วหารลงตัวเรียบร้อยค่ะ ผลลัพธ์สุดท้ายที่ได้ออกมาจะเท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย นั่นเองอ่ะทีนี้วิธีที่หนึ่งผ่านไปลองมาดูวิธีที่สองกันบ้างดีกว่า วิธีที่สองเขาบอกว่า สี่สิบ หาร สาม คูณ เก้าสิบ นี่แหละแต่ไม่ได้เปลี่ยนค่ะ ไม่ได้เปลี่ยนวิธีการคิดเขาจะยังคิดเหมือนเดิม แต่เขาจะปรับตัว สี่สิบ หาร สาม ตัวเนี้ยให้กลายเป็นเศษส่วนนั่นเอง หนูมาลองดูนะลูก อ่ะ สี่สิบ ส่วน สาม คูณด้วย เก้าสิบ ตัวนี้ ถ้าพี่เขียนได้อีกแบบเนาะ พี่อาจจะเขียนได้จากบรรทัดนี้ เอา สี่สิบ คูณ เก้าสิบ เลย แล้วทั้งหมดส่วนด้วย สาม ก็ได้ หนูจะคิดข้างบนก่อนก็ได้ คือเอา สี่สิบ คูณ เก้าสิบ แล้วให้ได้ สามพันหกร้อย หลังจากนั้นค่อยหารด้วย สาม คำตอบที่ได้ออกมาก็จะได้เป็น ห หนึ่งพันสองร้อย เช่นเดียวกัน แต่จริงๆแล้วหนูจะเห็นว่าหนูจำเป็นไหมลูกที่หนูต้องเอา สี่สิบ คูณ เก้าสิบ ให้ได้ สามพันหกร้อย ก่อนจำเป็นไหมคะ อาจจะไม่จำเป็นก็ได้ หนูลองมาดูในอันนี้นะคะ ลองมาดูตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้พี่ให้ดาวเยอะๆเลย ดาวเยอะหมายถึงอะไรลูก ดาวเยอะหมายถึงสำคัญค่ะอ่ะ ทีนี้มาดูลูก หนูเห็นไหมว่า สี่สิบ ส่วนด้วย สาม คูณด้วย เก้าสิบ ตรงนี้ค่ะ มันสามารถตัดทอนได้ ง่ายกว่าไหม ไม่ต้องคูณเลขเยอะเนาะ แล้วไม่ต้องหารเลขเยอะด้วย อะไรเอ่ยที่ตัดทอนได้ในที่นี้พี่เห็นเลยชัดเจนมาก คือเลข สาม กับเลข เก้าสิบ ตรงนี้ สามารถท่องแม่สามได้เลยค่ะ เอาแม่สามไปหารได้เลย หลังจากนั้นคำตอบที่ได้หนูจะเห็นว่า สาม ตรงนี้ถูกตัดเหลือ หนึ่ง เก้าสิบ ตรงนี้ถูกตัดเหลือ สามสิบ สุดท้ายให้หนูนำ สี่สิบ ไปคูณ สามสิบ เลยค่ะ มันจะได้คำตอบเท่ากันเลยคือ หนึ่งพันสองร้อย เห็นไหม ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นต้องคิดเลขเยอะเลย อ่ะ ไปกันต่อดีกว่า เห็นหัวข้อนี้น้องลองทำ
อ่ะ อันนี้นะคะ เด็กๆก็ลองไปทำดูนะคะ นะ อ่ะ นะคะ จากโจทย์นะคะ จากโจทย์ที่ครูพี่นิ่มนะคะ ครูพี่นิ่มได้สอนไปนะคะ เรื่องร้อยละแล้วก็เปอร์เซ็นต์นะคะ ก็เป็น อ่า ครั้งที่สิบสองนะคะ ครั้งนี้ครั้งคลิปที่สิบสองนะคะ นักเรียนก็ ลองไปฝึกทำดูนะคะ ในหนังสือแบบฝึกหัดของป ห้านะคะ แล้วก็มีโจทย์ แล้วก็มีโจทย์ที่คุณครูพี่นิ่มฝากไว้เมื่อกี้ด้วยนะคะ ค่ะ ไว้เจอกับคุณครูพิชัยนะคะ คลิปหน้า นักเรียนก็ค่อยมาเรียนต่อนะคะ ในเรื่องถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ